สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านสวนนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ ทุกท่านไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ เป็นสวนผลไม้นะคะ ทุกท่านบ้านพร้อมสวนนะคะ พื้นที่ขนาด 1 ไร่ 15 ตารางวาค่ะ ราคา 1,250,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะคะ และสามารถเจรจาต่อรองได้ค่ะ เพราะเป็นแปลงที่ดินที่เจ้าของขายเองนะคะ ทุกท่านสามารถคุยเจรจากันได้โดยตรงเลยนะคะ น้ำไฟพร้อมค่ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ หรือท่านใดจะปรับเปลี่ยนรีโนเวทปลูกบ้านเพิ่มก็ได้ค่ะทุกท่านพื้นที่กว้างมากๆนะคะ อยู่ที่บ้านหนองหนาม ลำพูนค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมแปลงจริงนะคะ ท่านสามารถติดต่อเจ้าของที่ดินแปลงนี้โดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ โทรไปคุยและนัดชมบรรยากาศด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ